เอาละครับสวัสดีครับคนด้วยครับอยู่ผมคนเดิมที่ผมเล่นเกม Minecraft แล้วก็อันนี้เป็น map Skyblock ใน map นี่เกาะที่มีหลายๆเกาะลอยกันอยู่ รอบๆบริเวณตัวเราที่เกิดเรามี Nether และมีตอนจบด้วยนะครับ อาจจะเล่นนาน เกมนี้น่าจะนานชัวร์ครับกว่าจะจบหลาย อี พี เลยแหละ ก่อนที่ท่านก่อนที่ผมจะเล่นหลังต่อจากนี้ด้วยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์กันด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับ งั้นก็เริ่มกันเลย ปึ๊บ โอเคเริ่มแรก เราดูซิว่ากล่องนั้นมีอะไร โอ้กล่องมีน้ำแข็งกับน้ำโอเคมีไม้นะ แต่แรกเราตัดต้นไม้ก่อนเลย คลาสสิกที่สุด คือตัดต้นไม้ โอ้โหตัดทีแม่งค้างหนึ่งทีครับ ในเป็นการอัดวิดีโอพร้อมกันนี้ด้วยวันนี้แหละ เอาแล้วไม้อ๋อ ดูก่อน กินไม่ได้อีก ดูช่างมัน ตัดต้นไม้ก่อน ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ ตัดตัดตัด ตัด หก ได้มาหกบล็อกแล้ว เจ็ด แปด สี่พอ เฮ้ยหล่นนะ หล่นนี่ นี่จะหล่นเลย ขุดก่อนขุดก่อน ขุดทางซ้าย แล้วก็ขุดทางข้างล่าง นี่แหละ ร้อยเรียบร้อย โอ้เราต้องเออใช้ นี่นี่นี่ต้องนั่งยองๆครับไม่งั้นตก โอเคได้ไหมได้มาสิบหกชิ้นแน่นอนอันนี้ต้นหนึ่ง เอ้ย บล็อกหนึ่ง โอเคต่อมาก็รอสลายหายไป ตอนนี้เราก็ ครับ ออกก่อนอีกอะ ไม้หมดยังวะ อ๋อนี่มีอยู่ เออเดี๋ยวมันก็จะไอ้นี่สลายหายไป ใช่ไหม เออแล้วมันไม่สลาย เรามี นี่ด้วยโอ้โห ต้องทำแบบนี้ว่ะ เอออย่างแรกครับตัวครับก่อนเลย นี่ปึ๊บ เออมาวางไว้ใกล้ๆตรงนี้ ก็ครับบล็อกสแลบ มาแล้วก็เราจะใช้พื้นที่ตรง ไหนดี ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวก้อนกวดมาส่วนทำไฟแช็กเพื่อจะเป็นนรกด้วย หนึ่งสอง สาม ประมาณนี้ แล้วก็บล็อกหนึ่งเออ ตรง นี้ นี้แล้วกัน ตรงนี้นะบล็อกสแลบ วางบล็อกสแลบไปเอ๊ะแต่น้ำมันก็จะไม่ไอ้นี่นี่หว่า <laughs> เปิดออกก่อน เดี๋ยวน้ำมันจะไม่ไหล มันก็ไหลไป เราจะทดสอบ การที่เราจะวาง น้ำแข็ง รอก่อน ต้องตีใช่ไหมวะ ก็ไม่ได้เล่นนานมัน เออต้องตีต้องตีเออแม่งไหม้หมดเลยคิดถึง โอเค เออทำไมต้นไม้มันไม่ย่อยสลายหายไปเพราะว่าเป็นต้นไม้ปรับแต่งสร้างขึ้นมาเองใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่แต่ก็ช่างเถอะเพราะว่าเราจะเก็บเถาวัลย์ไว้เถาวัลย์เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างอยู่ โอเคอันดับแรกเราก็เก็บของไว้สิ่งต่างเข้าไปเลย โอเคเอาเขาในต้นหญ้าไว้อืมเก็บไว้ก่อน นี่ผมจะอัดแค่ประมาณสัก เท่าไหร่ดีอะ สิบห้านาทีแล้วกันนะ เดี๋ยวมันนานเกินไป โอเคแล้วอันดับแรกเราจะทำการ เออนี่ อุ้ยแม่งไหม้ละ เดี๋ยวไปหาชาวบ้านนะเผื่อมันมีอะไรให้แลก อะไรนักหนาเนี่ยเราต้อง ทำบล็อกสแลบไม่ไหม้อีกเอาหินเนี่ยผมกันเอาหินไว้ โอ้ไม่นะ มางี้กันนะ มันจะนี้นะ ไม่เว้ย โอ้ไม่มีถังว่ะแต่ช่างมันเลยหรือว่าอันนี้ก็ได้ เราจะวางบล็อกไว้สามจุดไม่ให้มันในนี่ ไม่ให้โดนลาวา ปึ๊บ อีกนานเลยครับท่านผู้ชม นี่ตัดไว้ ที่ผมได้หินครบจำนวนละ ฮึด โอ้โหไม่นะ โอ้ ชิต โอเคเราได้หินมาครบจำนวนแล้วนะเราจะต่อไป หาชาวบ้านกันดีกว่าเผื่อเขามีอะไรขายนะ โอ้โห ค่อยต่อเป็นไปเป็น ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เออซ้ายหนึ่ง แล้วก็ตรงนะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ วางต่อ ไปเรื่อยๆถึงละ ต้องทำทางดีๆนะ แต่ไว้ก่อน เอิ่ม มีให้ซื้ออะไรไหมมีให้ซื้อมา โหกระดาษแร่สมุด สุดยอด โอ้โห ยอดจริง เราจะไปหาสถานที่ไหนที่จะปลูกข้าวได้เนี่ย ไม่มีเลย มีแค่ตรงเรา แล้วมันคือเป็นนั้น อืมอันตรายว่ะ ทำทางดีๆก่อนนะ เดี๋ยวเราก็ทำทางดีๆแน่นอนแต่ใช้เวลา ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ประมาณนี้ ทางก็กว้างขึ้นแต่ก็อันตรายอยู่ดีโอ้โหหินหมดเกลี้ยงเลย โอเคอ๋อเราต้องขุดแล้วอ่ะ เราจะขุดไว้ขุดออกให้หมด มันจะเหลือเถาวัลย์ไว้เนี่ยสักต้นหนึ่งแต่มีต้นข้างเดี๋ยวกลัวจะ มันจะไม่ได้วะอันนี้เป็นต้นไม้ที่เขาสร้างขึ้นมานะเลยไม่หายไป ทางขวามีเถาวัลย์นะ มีมี เราจะไม่ขุดนะ เหลือเขาไว้ มีมีกิ่งไม้ด้วยเพิ่มกิ่งไม้ แล้วไม้หาย หายไปไหนวะ เฮ้ยเราสามารถผสมพันธุ์ในหมู่บ้านได้นี่หว่าชาวบ้านไม่ผสมพันธุ์ดิ พาชาวบ้านสืบพันธุ์กัน มีเพศสัมพันธ์กันยังมามีเพศสัมพันธ์กัน คือไม่รู้เวลาแค่นั้นแหละ โอเคเราได้ต้นลูกต้นกล้ามาสองอันนะ อุ้ยมีอ๋ออยู่ข้างบนนั้น โอ้โห ช่างมัน เราจะปลูกต้นไม้ไว้ตรงนี้ ตรงนี้ปลูกไม่ได้ ตรงนี้ นี่ตรงนี้ ตรงนี้เออ มันตรงนี้เก็บไว้ปลูกต้นเดียว มันต้องไปเห็นกันอีกนะต้องขุดหินอีกแล้วอ่ะ ไม่แห้ง โอเคเราจะขุดหินเรา โอเคเราก็ขุดหินมาได้พอสมควรนะยี่สิบอันแต่ไม่รู้จะพอไปถึงตรงนู้นปะ เราต้องพยายามดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอ้ไม่แห้งเหลือลง เก้า สิบเอ็ด สอง เฮ้ยจะถึงละพอดีเปล่าวะ ไม่ถึงว่า ขาดอีกนิดหน่อย โอ้โห นี่อันตรายว่ะ โอ้รอดมาได้ ผมนี่คุณหินก่อน ขอสามบล็อกได้อย่าเพิ่งพัง อย่าเพิ่งพังเราจะเก็บไว้ เก็บไม้ เก็บไม้นี่ไว้ มันจะคราฟของ บล็อกสแลบ ไม่น่าคราฟเลย นะฮะ เดี๋ยวได้ใช้งานในอนาคตแน่นอน เออ สติ๊กอยู่ไหนวะ นี่ ครับหินปึ๊บ ก็ นี่แหละเราก็เก็บไว้ เก็บไม้กับนี้ไว้ แล้วก็เก็บดินด้วย อันนั้น ไม่ปลูกเข้าได้ แล้วก็เก็บเปิ้ล ติ๊ก แล้วก็ไอ้นี้ไว้ เราขุดหินก่อน ให้ในเยอะเก้าสิบ สิบบล็อก โอ้โห แม่งหายไปรัวเลย โอ้ ปึ๊บ สาม ข้างบน ห้า หก เจ็ด แปด เอ้า หาย เก้า เก้า แปด เก้า สิบ โอเค ครบสิบ จะไปเหมืองแร่กัน ทางค่อยทำดีๆ มันจะเดินเอียงไหมเนี่ย ไม่ชอบเดินเอียง ดีไหมครับ ชอบเดินเอียง โอเค ปึ๊บ มานี้ เฮ้ย มีกล่องด้วยวะ โอ้ย อาวุธพร้อม ที่คนเหล็กพร้อม โอ้โห ทีพีด้วย อันตรายจัด โอ้โห มันกดได้ก่อน อืม เก็บ เก็บใส่ของนี้นะ อันตรายวะ ขุดไปหมดเลย ขุดเลยก่อนนี้เนี่ย ขุดเลยก่อน มีแร่พร้อม มีที่ขุดพร้อม นี่ก็อยู่กันเพลิน เอ้ย อยู่กันแบบ เรียกว่าอะไรวะ อยู่ดีมีสุขเลย ยังไม่ทันมืดเลย มืดช้าจัง แสงอาทิตย์อยู่ไหนวะ พูดไปพูดมาแล้วมันก็มืด โอ้อยู่นู่น น่าใกล้จะมืดแล้วมั้ง เอิ่ม ผมไหมนะ โอเค ในเรือเมตรแต่ซาก เก้า ต้องขุดฐานด้วยนี่ มีฐาน อันนี้ฐาน ขุดฐานด้วย ปึ๊บ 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 ข้างล่างมันตกไหมวะ โอเค ไม่ตก เดี๋ยวพ่อมัน มีมันเล่า โอเคแค่เจ็ดก้อนพอ อุ้ยโหแกะเกิดอะไร ตรงนั้นน่ะสามตัวพอดีเลยนั่นน่ะ เราได้เตียงนอนแล้วเว้ย อันตรายมาพอตกไม่ใช่หรอกแกะไม่เกิดพอดีเลย เออที่ขุดครับเตาเผา ปึ๊บ เผาเหล็ก หนึ่งถ่านหนึ่งก้อนเผาเผาของได้ไปอย่าง แกะนายต้อง เก็บมันไปยังไงดีวะ ดีดีนะดีดีละ ตรงนู้นก็มีแกะ เออตรงเราค่อยไปเลี้ยงสัตว์ตรงนู้นก็ได้นี่หว่า ตรงนี้ก็เก็บไว้ได้เหมือนกัน โอเคสองละ เอามาครับ มาทำที่นอนแล้วไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มอุ้ยเก็บมันนี้ก่อน เออทาวันคนเกี่ยวที่เดียวรถ ก็ไม่คด หนึ่งน้ำใจคน เอิม ครับเก็บไม้แล้ว ไม้เอาไปเผาได้นะ ทำเป็นปุ๋ยได้ โอเคมันที่นี้ก็เรียบร้อยแล้วก็ ตรงนี้ออก ปลูกตรงนี้อืม เว้ยรำคาญเว้ย อ๋อลืมลืมลืมเดี๋ยวแม่งตาย มาอยู่ตรงนู้น นี่ อืม โอ้แค่ตัวเดียว แค่ตัวเดียวแม่งก็ได้มาสามมาแล้ว โอเคครับเตียงนอนเลยละ ครับเตียงนอนเท่ากับเราเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะเราก็ปิดคลิปได้ เพราะว่าเรามีจุด save แล้วไง เออ เอา อ๋อเพิ่งโอ้โห ยังมีหน่วงด้วย มันน่าจะ มีแบบอยู่ เรามีต้นไม้ไหมวะเปลี่ยนสีต้นไม้ ไม่มีว่ะมีแต่สีขาวมีสีเหลืองนี่ไง ทำที่นอนสีเหลือง ก็ฮึบ ฮึบก็ฮึบ นี่สีเหลืองที่นอนสีเหลืองแต่ได้สีเขียวอ่ะ เดี๋ยวช่างเถอะ เราก็จะวางใกล้ๆตรงนี้แล้วเราก็จะ save แล้วนี่ไง เราจะนอนได้ โอ้โหแล้วชาวบ้านแม่งติ๊กถูกแล้วจะมานอนตรงนี้แต่มันนอนไม่ได้ครับ เฮ้ยเราปลูกข้าวก่อนปลูกข้าวก่อนปลูกข้าวก่อน เออกองกองอยู่ไหน อยู่ในข้าวสองอัน แกมันจะไปกระโดดไหมวะ โอเคเหล็กพร้อมแล้ว แล้วก็จะนี่ไม้กิ่งไม้กิ่งไม้โอเคสองอันพอดี ก็ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย จะปลูกทางนู้นนะ แม่ง เฮ้ยเกะกะเว้ย ตรงนี้ดีกว่า โอ้ตรงนี้ช่างมัน อืม โอเค โอเค แล้วก็ ตัด โอ้ย โอเค เราก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงนี้แล้วกัน ต้นไม้ยังไม่โตเลย เรารออีกหลายชาติถึงมันจะโต อีกหลายวันเลยแหละ มันยังไม่ทันตอนคืนเลย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงนี้แล้วกันครับ ไว้ดูคลิปหน้า สำหรับคลิปหน้าก็ รอติดตามด้วยครับผม ก่อนจะจากไปทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับ แล้วก็จากไว้เพียงนี้ครับ โอเค ดูพวกแกะดีแม่งกินหญ้าแล้วมันแกะเกิดแล้ว เอ้ย ขนแกะแม่งเกิดแล้วละ โอเค บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย มีท่า วันนี้ใส่ท่า โอ้โห ลืม นั่นแหละ บ๊ายบาย